นี่มันรถนี่มันอะไรเนี่ยรถรุ่นไหนเนี่ย
TOYOTA HILUX Z Edition ครับผม จัดทรงหล่อๆ สีนี้วัยรุ่นชอบ
นี่มันล้ออะไรเนี่ย
ล้อลาย TE 37สีทองไหมหยอดแดง รัดยางดีเซนติ 255 50 R18 พิมพ์นิยม
นี่มันอะไรเนี่ย
มีบันไดข้างติดรถมาให้ด้วย
พ่อหนุ่มทำไมมันเตี้ยจัง
เอาลง 2 นิ้ว fitment เปียะ
พ่อหนุ่มทำไมข้างหลังมันหล่อจังเลยอะ
หล่อๆมีเฉพาะรุ่น Z Mid ใส่ดิฟหลังให้หล่อๆเลย
นี่มันสติกเกอร์อะไรน้อง
งานนากมลรับรองออกมาทรงสวย
อยากได้หล่อๆแบบเนี้ยใช้เงินกี่ตังค์อ่ะ
แบงค์เทา90 ใบ มีทอน ผ่อนเดือนละ 9,000 เอายัง เอายัง เอาดิวัยรุ่น